เอาละครับสวัสดีเหล่าผู้รอดชีวิตทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม MINIDAYZ ภาค 2 นะครับผม ก็เป็นผู้พัฒนาคนเดียวกับ MINIDAYZ ภาคแรกแล้วก็เกม DayZ บน PC ด้วยนะครับผม ก็ในส่วนของภาค 2 นี่จะ ระบบการเล่นเนี่ยจะแตกต่างจากภาค 1 นิดหน่อยนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ ฐานนะครับผม ฐานของเรานะครับผมภาค2เนี่ยจะมีฐานนะแต่ว่าภาค1เนี่ยจะไม่มีฐานนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปเล่นสักหน่อยเลยแล้วกันนะครับผมก็ ด้านล่างนะครับผมที่เป็นรูปแผนที่นะครับผมขวาล่างนะครับผมกดไปเลย ก็จะมีแผนที่นะครับผมให้เราไปสำรวจนะครับผมในสถานที่ต่างๆนะครับผม ก็ตอนท่านผู้ชมเนี่ยเล่นแรกๆเนี่ยมันจะมีแค่2สถานที่นะครับผมมันจะมี ตรงป่าเนี่ยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มตรงนี้นะครับผม2ที่นะครับผม ก็ถ้าจะเปิดอีก4ที่ตรงนี้นะผมท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมาสร้างหอคอยตรงนี้นะผมมันก็จะเปิดสถานที่เพิ่มมาอีก4ที่เลยนะครับผมแต่ว่า ที่อันเนี้ยที่มันใช้12พลังงานเนี่ยไปไม่ไหวนะผมไปไม่ไหวนะเพราะว่า ผีดุมากนะผมซอมบี้ดุมากนะผมแล้วก็ถ้าจะเปิดตรงนี้นะผมที่ล็อกอยู่เนี่ยถ้าเราจะเปิดเนี่ยก็จะต้องอัพ หอคอยตรงนี้นะผมให้เป็นเลเวล2นะแต่ว่าตอนนี้เบอร์ของผมไม่พอนะครับผมในการอัพ แต่ก็ <laughs> ถึงอัพได้ก็ยังไม่ไปนะผมเพราะว่าน่าจะโหดกว่านี้นะครับผม แล้วก็ขนาดสถานที่ตรงนี้นะผมเรายังจะต้องหาหน้ากากกันแก๊สเลยนะผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะพาไป เมืองตรงนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับการไปเนี่ยเราจะต้องเสียพลังงานด้วยนะครับผมซึ่งพลังงานเนี่ยก็จะเป็น กระป๋องอาหารนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีโอ้เต็มเลยนะครับผม30โอเคเรากดรันไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับเมื่อมาถึงตรงนี้ครับผมเขาก็จะให้เราเลือกของนะครับผมที่จะเอาไปนะด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้จะเป็นคลังเก็บของทั้งหมดของเรานะครับผมซึ่งเราสามารถเอา ของเนี่ยเก็บมาได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเอาของใส่มาในตัวก็ได้นะครับผม โอเคผมจะเอามีดไปอันนึงนะครับผมแล้วก็แบนเดจเอาไว้ห้ามเลือด1อันก็พอนะครับผม ส่วนพวกอาวุธอื่นๆเนี่ยไม่เอาไปแล้วกันนะครับผม ให้เปลี่ยนดีกว่าเอา มีดอิโต้ไปแทนนะครับผมปืนไม่เอาไปนะครับผมเพราะว่าหายากนะครับผม ปืนนี่หายากมากนะครับ โอเคผมก็เข้ามาในสู่ของตัวแมปแล้วนะครับผมอันนี้เปิดแมปมาเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะผมคือมันเป็นแบบนี้นะคือเราต้องเดินเปิดแมปไปนะครับผมซึ่งมันจะเป็นตารางอะไรของมันก็ไม่รู้นะผม นี่ผมเราจะต้องเดินเปิดแมปไปเรื่อยๆนะผมก็แนะนำให้เดินตามถนนไปนะ อุ้ยซอมบี้ว่ะ <laughs> เฮ้ย เดินมาก็เจอซอมบี้เลยครับผมมาสิครับ โหเลือดไหลเลยครับผมโอเคใช้แบนเดจก่อนนะครับผม โหมาไม่ทันไรก็เลือดไหลแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยว โอเค สามารถสำรวจรถได้นะครับผมเพื่อหาของ อันนี้คือไม่มีของนะครับผม โล่งโจ้งเลย แนะนำให้เดินตามถนนไปนะครับผม เพราะว่าเราจะได้เจอพวกรถพังนะ เราจะได้คุยรถได้นะผม นี่ผม เจอพวกหมู่บ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวซูมออกดูก่อน มีซอมบี้อยู่หรือเปล่า มีอยู่ด้านบนตัวหนึ่งนะครับผม อย่าไปสนใจมันนะครับผม หาของก่อน โอเค ไม่มีของนะครับ สามารถกดย่องได้นะผม เมื่อเรากดย่องเนี่ยซอมบี้เนี่ยจะ หาเราไม่เจอนะผม ไม่หรอกมันก็หาเจอนะ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆมัน โอเคซูมไปใกล้ๆดีกว่าครับผม โอเคมีของอยู่ครับผม ได้อะไรมา ได้ช็อกโกแลตนะครับผม ก็ด้านบนนะครับผมจะมีค่าสถานะอยู่นะครับผม หัวใจนี่ก็คือเลือดของเรานะผม ถัดมาก็จะเป็นหลอดอาหารนะครับผม ส่วน ไอ้ที่เป็นรูปสายฟ้านี่ไม่แน่ใจว่าอะไรนะผม ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือ กัมมันตภาพรังสีนะผม ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ติดเชื้อนะผม ก็ถ้าติดเชื้อเต็มนี่เราก็น่าจะตายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราคุยรถก่อนนะครับ ไม่มีของอีก <laughs> ไม่มีของอีกแล้ว อยากได้ปืนอ่ะ ผมอยากได้ปืนมากเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีแค่ปืนพกนะ เดี๋ยวสำรวจบนรถบัสก่อน โอเค มีของ มีกล่องด้วยนะครับผม โอเค เปิดกล่องก่อน กล่องนี่เปิดค่อนข้างนานนะครับผม ได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ชิบ โอเค เก็บของครับ โอเค ได้ ขยะ <laughs> ได้แบนเดดมาเพิ่มอีก2อันนะครับผม ส่วนอันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็นอาหารนะครับผม แล้วก็ได้วิสกี้มาขวดหนึ่งนะครับผม โอเค ตรงนี้ทางออกแล้ว ตรงนี้ผม ตรงนั้นมันคือทางออกนะครับผม ถ้าเรากด ออกเนี่ย เราจะกลับไปที่แคมป์ทันทีเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ไปนะ เรายังไม่กลับ เพราะว่าเรายังสำรวจไม่ครบเลยนะครับ โอเค รู้สึกหิวนะครับผม เดี๋ยวเรากินอาหารก่อนแล้วกันนะครับผม ได้ไหมเอากินช็อกโกแลตแล้วกันนะครับผม ชึบ โอเค เกือบเต็มเลยครับผมอันนี้เบอร์รี่นะครับผม สามารถเก็บได้นะ เยี่ยม โอเค เดินตามทางไปต่อนะ โอเค มีซอมบี้อยู่ บ้านนี้เราสำรวจไปแล้วนะครับผม จะดูในมุมกว้างเอาดีกว่า โอเค ไม่เจออะไรเลย ไม่เจออะไรเลยนะครับผมแถวนี้ โอเค มีสี่แยกอยู่นะครับผมเจอบ้านแล้ว โอเคครับ เราคุยรถก่อนเลยแล้วกันนะ เจอของด้วยครับผม ได้เป็นแบนเดดมาเพิ่มอีก1อันนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย โอเค ได้เป็นโคล่านะครับผม เอาไว้กินแก้กระหาย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ของนี่ค่อนข้างหายากนะผม บางทีมาเจอบ้านนะเราก็ไม่เจออะไรเลยนะครับผม ส่วนของที่ค้นจากรถเนี่ยคือยิ่งยากเข้าไปอีกเลยครับผม คือค้นไปมันก็ไม่ค่อยเจอนะครับผมของเนี่ย ของในรถนะ เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว โอเคซอมบี้ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมเราสามารถวิ่งหนีมันได้นะเพราะว่ามันเดินช้า โอเคดูของกันแถวนี้มีอะไร ได้แผ่นไม้นะผม เอาไว้ย่อยเป็นแผ่นไม้ได้นะผมเอาไว้อัปเกรดฐานของเรานะ โอเคนี่ไม่มีของอุ้ยสองตัวเลย วิ่งหนีออกมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะเลิกตามของมันเองนะครับ โอเครู้สึกว่าจะเลิกตามแล้วนะ ชิป ก็ระวังด้วยนะผมเพราะว่ากระเป๋าเราเนี่ยมันมีเต็มอยู่นะครับผมเอ้ยซอมบี้ ซอมบี้ไล่ตามแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอธิบาย มาเลย ไม่กลัวมี bandage แต่ bandage ไม่ได้เพิ่มเลือดนะผมเอาไว้แค่ อะไรอะเอาไว้พันแผลแก้เลือดออกนะผมก็กระเป๋าเราเนี่ยมีเต็มนะผมสังเกตที่ด้านบนนะ 15/20 นะผม ก็เก็บได้ทั้งหมด20นะ แล้วก็ของเนี่ยมันจะ อย่างแผ่นไม้เนี่ยมันกินไป4ช่องเลยนะผม ส่วนพวกอาหารพวกนี้มันจะกินแค่1ช่องเท่านั้นนะครับผมก็เวลาเก็บก็ดูด้วยนะครับผม โอเคอาหารนี่รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวกินน้ำก่อน โอเค ตอนนี้เหลือด้านบนนะครับผมกับด้านล่างเดี๋ยวเดินมาสำรวจก่อนนะครับ โอเคสุดถนนแล้ว สุดถนนแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวกลับไปสำรวจด้านบนดีกว่า เพราะว่าด้านล่างนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคแถบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมอันนี้ก็ทางออกแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่ด้านบนที่เดียวนะครับผม โอเคเดินมาเจอบ้านคนแล้วนะครับผมโอ้มีศพเพียบเลยนะผมแถวนี้ โอเคคุยรถ ไม่มีอะไรอีกแล้ว โอเคในบ้านล่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ตะปูนะครับผมเอาไว้ย่อยเป็นแผ่นไม้ได้ โอเคไม่มีอะไร ไปแถบทาง ไปซ้ายแล้วกันนะครับผม มีอะไรไหมโอ้ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่าไปทางขวาแล้วกัน โอเคเจอเหมือนกับโรงไฟฟ้านะครับผม ในนี้นี่อาจจะมีของดีๆอยู่ก็ได้นะครับผม โอเคเจอของเลย เป็นอะไรเอ่ยเป็นไฟฉายนะครับผม อันนี้นี่ย่อยเป็นฟันเฟืองได้นะครับ เข้าไปได้ไหมเนี่ย โอเคเข้าไปไม่ได้นะครับผม โอเค น่าจะหมดแค่นี้แล้วนะครับผมสำหรับแมปนี้ เดี๋ยวเรากลับฐานของเราเลยดีกว่านะครับผม ชึบ โอเค เมื่อเราออกมาแล้วนะผมมันก็จะคำนวณเลยนะผมว่าอะไรเนี่ยมันสามารถย่อยเป็นอะไรได้นะผมสำหรับอาหารเนี่ยมันจะย่อยกลับมาเป็นพลังงานให้เรานะผมเป็นอาหารกระป๋องนะ ส่วนพวกของอย่างอื่นเนี่ยมันจะย่อยเป็นพวกไม้พวกตะปูเอ้ยไม่ใช่ กับฟันเฟืองนะผมไม้กับฟันเฟืองนะไฟฉายเนี่ยมันจะย่อยมาเป็นฟันเฟืองนะผมเอาไว้อัพฐานของเรานะไม้ก็เอาไว้อัพฐานของเราเหมือนกันนะผมส่วนตะปูเนี่ยเราสามารถย่อยได้นะผมย่อยเป็นไม้นะส่วนวิกกี้ก็ย่อยเป็นไม้ เหล้าเอาเหล้ามาย่อยเป็นไม้นะผมโคตรสุดยอดเลยนะผม bandage ก็ย่อยเป็นไม้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอน craft มันก็ใช้ไม้เหมือนกันนะครับผม โอเคเรากดย่อยไปเลยนะผมแล้วเราก็จะกลับมาที่ฐานของเรานะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้นะผมเลือดของเราเนี่ยมันเหลือ55นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาของออกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มาที่ด้านบนตรงนี้นะผมเป็นแคมป์พยาบาลนะผม สามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวละครเราได้นะผม โอเคตัวนี้เลือดลดนะผมเราส่งไปรักษาเลยนะผมแล้วก็ต้องรอเวลานะผม4นาที โอเคแต่ว่าเรายังเหลือตัวละครอีกต้อง2ตัวนะผมที่เอาไว้ ไปผจญภัยได้นะผม เอ้ย อ๋อตัวนี้มีใส่แจ็คเก็ตอยู่นะผม ส่วนตรงนี้นะผมเป็นที่ผลิตอาหารนะผมหรือว่าเป็น พลังงานของเรานั่นเองนะผมโอเคตอนนี้พลังงานเต็มนะผมเต็มที่30ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น ที่คราฟของนะซึ่งเลเวล2นี่ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมถ้าจะปลดล็อกนี่เราต้องอัพ ขึ้นไปอีกนะครับผมใช้ไม้30นะฟันเฟือง1อันแล้วก็รออีก30นาทีนะครับผมเพื่ออัพเป็นเลเวล2แต่ว่ายังไม่อัพแล้วกันนะส่วนของ craft นี่ก็ นี่นะผม bandage นะใช้ไม้2อันในการ craft แล้วก็รอ1นาที ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋านะครับผมเอาไว้เพิ่มช่องเก็บของของเรานะครับผม ไอของ craft เนี่ยผมไม่รู้ว่าอันแรกเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันหาจากไหนนะผมแต่เชือกเนี่ยหาได้ตาม map ทั่วไปนะครับผม บางทีไออันแรกเนี่ยก็น่าจะหาได้จาก ตาม map ทั่วไปนั่นแหละนะครับผม โอเคส่วนอันนี้นะครับผมอันนี้เป็นที่ซ่อมของ อันนี้เป็นที่ซ่อมของนะครับผมใช้ไม้3แล้วก็รอ5นาทีเลยนะผมในการซ่อม ก็ไม่ซ่อมแล้วกันนะครับผมมันเปลือง ส่วนอันนี้นะผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะผมแต่ว่าตอนผมสร้างมาเนี่ยผมได้ตัวละครเพิ่มมา1ตัวนะครับผมเพราะว่าตอนแรกผมมีแค่2ตัวบนนะครับผม แต่ว่าพอผมสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ตัวละครเพิ่มมาอีก1ตัวนะ ถ้าเกิดเราอัพเพิ่มไปเนี่ยเราอาจจะได้ตัวละครมาเพิ่มอีก1ตัวก็ได้นะผมแต่ว่า ใช้ไม้200เลยนะผมแล้วก็ฟันเฟืองอีก5นะครับผมรอ1ชั่วโมง ส่วนนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผมเมื่อเราสร้างเนี่ยมันจะเปิดแมปให้เราไป สำรวจเพิ่มนะครับผม ส่วนตรงนี้ผมยังไม่ได้สร้างนะครับผมเพราะว่ามันบอกให้มาอัพ ตรงนี้ก่อนนะก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เราสามารถส่งตัวละครเนี่ยไป สำรวจแบบ auto ได้นะครับผม นี่ผมมันจะมีแบบสำรวจแบบ auto นะครับผม อันนี้รอใช้อาหาร 5 นะครับผม แล้วก็รอ 10 นาทีนะครับผม นี่ผมเราก็สามารถส่งไปสำรวจได้เลยนะครับผมปั๊บ อันนี้ก็รอ 10 นาทีนะครับผม เพื่อให้มันไปสำรวจ แล้วก็มีตรงท่าเรือตรงนี้ด้วยนะผม อันนี้เราสามารถเลือกเวลาได้นะผมว่าจะให้ตัวละครเนี่ยไปสำรวจกี่ชั่วโมงนะครับผม อันนี้สำรวจ 8 ชั่วโมงเลยนะผม ก็ใช้อาหาร 8 นะครับผม แล้วก็รอ 8 ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่ส่งไปแล้วกันนะ อันนี้ก็สามารถส่งไปได้นะผม นี่ผมใช้อาหาร 12 นะผม แต่ว่ามันต้องใช้หน้ากากกันแก๊สด้วยนะผม มันมีรังสีนะ ซึ่งตัวละครเนี่ย ตัวละครผมเนี่ยไม่ ยังไม่มีหน้ากากนะครับผม ก็ยังไม่สามารถส่งไป ในเมืองนี้ได้นะครับผม แต่ว่าเมืองอื่นเนี่ยสามารถส่งไปได้นะครับ นี่ผมสามารถส่งไปได้นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน